ของแม่วันนี้ก็สั้นๆเนาะ เสื้อสูทของแม่สวยเนาะ ในเสือพี่ก็ดี ไอเสือสวยๆก็ จะไปเที่ยวเกาหลีด้วย แล้วก็ มันเจ็บใจเนาะ คือองค์เขาให้แม่57หวยนะ แต่อะไรมะ มัน ไปซื้อแม่ค้าเขาบอกไม่มีพี่นีน่ามีแต่75เธอดูสิ เนี่ย มันเหมือนกับอะไรไม่รู้บุญมีแต่กรรมมันบังคือแม่ไม่พูดเยอะหนึ่งนาทีพอเอามาโชว์ว่าแล้ว FC ผ่าน YouTube นะ ทางไอ้ Facebook นะเขาบอกว่าแม่ขอหวยจริง บอกว่าโอ้ เราไม่ อยากให้ใครงมงายจริงๆงวดนี้คำนวณข้างบนได้38นะคือใกล้เคียงเลยอ่ะ เอ้ยคำนวณได้3คำนวณ3ตัวมันตรงนะ378แล้วมันสลับ ช็อต แม่นเพราะว่าเมื่อวานพี่ก็ถามว่า นี่นะหวยออกอะไรเราบอกว่า387มันเข้านะแต่มันเข้าไอ้สลับตัวกลางอะถ้าคนไปกลับซ้ายกับขวามันเป็นแนวทางไง โอ้โหถ้าลองแม่ให้ตรงเพเพทุกงวดแม่ก็แม่รวยแล้วแหละมันเป็นเพียงหลักการมันเป็นแต่วิชาที่ภาคคำนวณโหราศาสตร์ไทยโอ้ถ้ารู้เองก็รวยเองแล้วดีกว่ามะ คือเราใช้การคำนวณซึ่ง แม่ต้องบอกว่าเป็นแนวทาง เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ดีกว่าดูดิ โอ้โห เสียดายนะองค์เขาเขียนใส่มือให้แม่เลย57ดูดิ เจอลูกเอ็ดว่าเออแม่ทำไมเล่นหวยแม่ไม่ยอมกลับวะ บอกไม่แม่ไปหาซื้อแล้วไม่มีแม่ค้าเขาบอกมี75มันเหมือนว่าบุญมีแต่กรรมมังก็บอกแล้วว่า ยังใช้ กรรมให้กับคนดูดวงอยู่ นะแต่ว่ามันเคยเข้ารางวัลที่1แล้วแม่ดวงแม่นะได้แม่ก็เสริมตลอดนะ เสริมตลอด โอเคแค่นั้นแหละ แฟนคลับใน YouTube อ่ะเขาบอกว่าแม่หนูขอหวยหน่อยดิหนูขอหวยหน่อยแม่ให้หวยแม่นมากคือเราเป็นแนวทางแม่บอกแล้วไงเมื่อวานเขาถามแม่เลขอะไรแม่บอก378มันออก38เห็นไหม ถ้าเราไปกลับ ตรงไหนก็ได้3ตำแหน่งอ่ะ มันก็ถูกเพียงแต่ว่ามันต้องเข้าใจกับจังหวะนะเพราะว่ามันก็ถูกยากอะนะ เป็นแนวทางในการซื้อเรารู้ว่ามันน่าจะมีเลขตัวนี้อยู่เราก็ไปกลับอะไรเอาโอเคค่ะขอบคุณค่ะ